อ่ะสลับมาดูบรรยากาศของการประชุมวุฒิสภาบ้างนะครับวันนี้คึกคักแต่เช้าคุณเฟิร์นท่านผู้ชมบรรดาแคนดิเดตตัวเต็งในการชิงตำแหน่งประธานวุฒิเนี่ยก็มากันพร้อมเพรียงนะครับเมื่อวานนี้อ่ะเมื่อเช้านี้ตอนจังหวะที่จะเริ่มในการประชุมนะฮะก็มีการถกเถียงเล็กน้อยเรื่องการแสดงวิสัยทัศน์
ค่ะ อืม อ๋อ ฝั่งของสวสายพันธุ์ใหม่เขาก็บอกว่า ห้า นาทีมันน้อยมากเลยนะ
เออ อาจารย์นันทนาบอกว่าไม่ควรกำหนดเวลานะแต่ประธานชั่วคราวท่านก็บอกว่ากำหนดหน่อยเถอะ
ค่ะ
ห้าถึงเจ็ด นาทีสุดท้ายโหวตกันออกมาก็บอกว่า
อืม
ห้าถึงเจ็ด นาทีเนี่ยเหมาะสมแล้วนะครับแล้วก็มีการแสดงวิสัยทัศน์กันมีคุณหมอเปรมศักดิ์อ่ะเพิ่มเติมขึ้นมานะนอกจากอาจารย์นันทนากับคุณอขออภัยท่านมงคลสุรสัจจะใช่ไหม
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
แล้วสุดท้ายคือเราทราบกันแล้วนะครับว่าตำแหน่งประธานวุฒิสภาคือมันนอนมาคุณเฟิร์น
ก็ไม่ได้เหนือความคาดหมาย
ไม่พลิกโผเลยอ่ะแล้วคะแนนหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าคะแนนหลายคนบอกโอ้โหสายสีน้ำเงินเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
พละกำลังมากกว่าที่คิดนะนะส่วนทางด้านของรองประธานวุฒิสภาคนที่หนึ่งคนที่สองก็ต้องเลือกกันต่อไปเพราะฉะนั้นบรรยากาศล่าสุดนะตอนนี้เป็นไงติดตามกับผู้สื่อข่าวเราคุณนิชการแววคล้ายหงรายงานสดเข้ามานะครับ
อืม ค่ะ เชิญค่ะ
เชิญครับ
ทั้งสองท่านและคุณผู้ชมคะผ่านไปแล้วกว่า หก ชั่วโมงนะคะสำหรับการเลือกตำแหน่งประธาน ประธานวุฒิสภาและรองประธานวุฒิสภาทั้งสองคนค่ะขณะนี้นะคะการประชุมวุฒิสภานะคะก็เข้าสู่ขั้นตอนการเลือกรองประธานวุฒิสภาคนที่สองนะคะส่วนการเลือกรองประธานวุฒิสภาคนที่หนึ่งค่ะผลเพิ่งออกมาเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาแล้วนะคะโดยก็เป็นไปตามที่คาดการไว้ค่ะโดยผู้ที่นั่งตำแหน่งนี้ก็คือพลเอกเกรียงไกรศรีรักษ์นะคะเช่นเดียวกับตำแหน่งประธานวุฒิสภาค่ะก็ไม่ได้พลิกโผตามที่มีการคาดการไว้โดยผู้ที่ได้ตำแหน่งประธานวุฒิสภาก็คือนายมงคลสุรสัจจะค่ะต้องบอกว่าได้คะแนนอย่างท่วมท้นนะคะโดยหลังจากที่มีการประกาศคะแนนแล้วก็ปรากฏว่ามีสมาชิกวุฒิสภาหลายคนเข้ามาแสดงความยินดีกับนายมงคลไปย้อนดูบรรยากาศในช่วงนั้นกันค่ะ นี่เป็นจังหวะที่สมาชิกวุฒิสภาเดินเข้ามาแสดงความยินดีทั้งจับไม้จับมือและยกมือไหว้นายมงคลสุรสัจจะสมาชิกวุฒิสภาหลังจากกวาดคะแนนท่วมท้นถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าคะแนนค่ะได้นั่งตำแหน่งประธานวุฒิสภาชุดที่สิบสามนะคะ ขณะที่นางสาวนันทนานันทวโรภาสได้เพียงสิบเก้าคะแนนทั้งที่ก่อนหน้านี้นางสาวนันทนาเคยระบุไว้ว่ากลุ่มของสวพันธุ์ใหม่นั้นมีกว่าสามสิบคนค่ะ ส่วนนายแพทย์เปรมศักดิ์เพียยุระได้สิบสามคะแนนนะคะ ถัดจากนั้นค่ะการประชุมจึงเข้าสู่วาระการเลือกรองประธานวุฒิสภาคนที่หนึ่งโดยในที่ประชุมมีการเสนอชื่อพลเอกเกรียงไกรศรีรักษ์นายนพดลอินนา นายปฏิมาจิรแพทย์และนายแลดิลกวิทยารัตน์ค่ะรวมทั้งหมดสี่คนก่อนจะเปิดให้ผู้ที่ได้รับการเสนอชื่อได้แสดงวิสัยทัศน์คนละห้านาทีค่ะ แน่นอนว่ารายชื่อที่ถูกจับตามองเป็นพิเศษว่าเป็นตัวเต็งแคนดิเดตรองประธานวุฒิสภาคนที่หนึ่งอย่างพลเอกเกรียงไกรนะคะแสดงวิสัยทัศน์โดยขอให้ความเชื่อมั่นว่าจะดำเนินการทางการเมืองอย่างอิสระเที่ยงธรรมเป็นที่พึ่งส่วนการทำงานในวุฒิสภาแม้จะมีหลากหลายกลุ่มอาชีพก็จะยึดมั่นในเกียรติและรับฟังสมาชิกวุฒิสภาอย่างเท่าเทียมเคารพเสียงส่วนใหญ่และรับฟังไม่เพิกเฉยเสียงส่วนน้อยที่เห็นต่างพร้อมสัญญาว่าจะดำเนินการทุกอย่างให้เป็นที่ศรัทธาของประชาชนและจะทำแต่สิ่งดีงามเพื่อให้เป็นสภาที่มีเกียรติไปฟังเสียงช่วงนี้กันค่ะ
กระผมจะยึดมั่นในเกียรติของเพื่อนสมาชิกทุกท่าน รับฟังความคิดเห็นของสมาชิกทุกคนในการดำเนินงานกิจการที่เกี่ยวข้อง กับสภา วุฒิสภาแห่งนี้อย่างเท่าเทียมกัน เคารพเสียงส่วนใหญ่แต่รับฟังไม่เพิกเฉยต่อเสียงส่วนน้อย ที่เห็นต่าง ประการที่สี่ครับผมขอเรียนยืนยันว่า จะดำเนินงานทุกอย่างเพื่อให้วุฒิสภาแห่งนี้เป็นที่ยอมรับเชื่อมั่นศรัทธาของพี่น้องประชาชน
ส่วนรายชื่อที่กลุ่มสวพันใหม่ส่งชิงตำแหน่งรองประธานวุฒิสภาคนที่หนึ่งคือนายแลย้ำว่าวุฒิสภาถือเป็นสถาบันหนึ่งในกระบวนการเมืองในระบอบประชาธิปไตยต้องเน้นถึงความเป็นเสรีภาพของความหลากหลายเท่าเทียมสากลอยากเห็นผู้นำในรัฐสภารักษาองค์ประกอบของความหลากหลายเพื่อให้สภาได้สะท้อนมุมมองหลากหลายครบถ้วนค่ะและอยากเห็นทุกเสียงของสมาชิกวุฒิสภาไม่ว่าจะกลุ่มไหนได้มีโอกาสเท่าเทียมในการแสดงออกรวมไปถึงคนไร้เสียงและคนด้อยโอกาสพร้อมยืนยันว่าวันนี้ไม่ว่าจะได้รับเลือกหรือไม่ได้รับเลือกจะไม่ทำให้ความมุ่งมั่นในการปฏิบัติงานให้สภาประสบความสำเร็จนั้นเปลี่ยนไปแม้แต่น้อยไปฟังเสียงช่วงนี้ค่ะ
ผมอยากเห็น ทุกสรรพเสียง ทุกมุมมองของสมาชิก ไม่ว่าจะมาจากกลุ่มใหญ่ กลุ่มเล็ก และไร้กลุ่ม อันเป็น อุดมคติของ สมาชิกวุฒิสภา ได้รับโอกาสอย่างเท่าเทียมกัน ในการแสดงออก และทำทำความเห็นของเขาให้ปรากฏแก่สาธารณะ
จากนั้นจึงเปิดให้มีการลงคะแนนในทางลับนะคะแต่ว่าการขานคะแนนชุลมุนขึ้นเล็กน้อยเพราะเมื่อนับคะแนนจนถึงคนที่สองร้อยแล้วปรากฏว่าเหลือบัตรลงคะแนนอีกหนึ่งใบลงคะแนนงดออกเสียงค่ะทำให้ประธานในที่ประชุมสั่งให้มีการนับคะแนนใหม่อีกครั้งแต่ว่ามีการถกเถียงกันในที่ประชุมกว่าสิบนาทีนะคะว่าจะมีการนับใหม่หรือไม่โดยสมาชิกวุฒิสภาบางคนก็มองว่าหากนับใหม่จะเสียเวลาหรือหากจะนับใหม่จะนับด้วยวิธีการใดที่ทำให้รวดเร็วกว่าเดิมเพื่อไม่ให้เสียเวลาแต่สุดท้ายนะคะประธานในที่ประชุมก็สั่งให้มีการนับคะแนนใหม่อีกครั้งเพื่อความโปร่งใสค่ะ โดยผลจากการนับคะแนนใหม่นะคะตัวเต็งอย่างพลเอกเกรียงไกรสมาชิกวุฒิสภาเทคะแนนให้หนึ่งร้อยห้าสิบคะแนนเป็นรองประธานวุฒิสภาคนที่หนึ่งเหมือนที่มีการคาดการเอาไว้ก่อนหน้านี้ค่ะส่วนนายนพดลยี่สิบเจ็ดคะแนนนะคะนายแลสิบห้าคะแนนนายปฏิมาห้าคะแนนงดออกเสียงหนึ่งคะแนนและบัตรเสียสองคะแนนค่ะ ส่วนการเลือกรองประธานวุฒิสภาคนที่สองนะคะมีผู้เสนอชื่อทั้งหมดสามคนก็คือนายบุญส่งน้อยโสภานายปฏิมาจีรแพทย์ค่ะทันตแพทย์พงศักดิ์เกิดวงบัณฑิตและนางอังคณานีละภัยจิตค่ะ ทั้งสองท่านและคุณผู้ชมคะการเลือกรองประธานวุฒิสภาคนที่สองนะคะคาดหน้าคาดว่าน่าจะใช้เวลาสัก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงคาดว่าน่าจะรู้ผลนะคะส่วนหลังจากนี้ค่ะต้องจับตาดูนะคะหลังจากที่มีการวิเคราะห์เอาไว้นะคะว่าสวสายสีน้ำเงินจะกินรวบตำแหน่งประธานวุฒิสภาและตำแหน่งรองประธานวุฒิสภาทั้งสองคนหรือไม่ซึ่งต้องจับตาดูหลังจากที่มีการนับคะแนนหลังจากนี้และทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นบรรยากาศที่รัฐสภาในช่วงเย็นวันนี้ค่ะ
ขอบคุณคุณทิชการรายงานสดเข้ามานะครับ
ค่ะ
อืมนี่บรรยากาศล่าสุดเป็นแบบนี้
ก็ อืมก็ไม่ได้พลิกพลิกโผจากที่คาดการเอาไว้นะตอนนี้ว่าที่ประธานวุฒินะคะ
อืม ครับ
ก็ชัดเจนแล้วว่าเป็นคุณมงคลสุรสัจจะ
ครับ ใช่
แล้วก็รองประธานวุฒิคนที่หนึ่งนะคะ
คนที่หนึ่งอืม
ก็คือพลเอกเกรียงไกรศรีรักษ์แม่ทัพอดีตแม่ทัพภาคที่สี่นะคะ
บิ๊กเกรียง เป็นเพื่อนซี้กับคุณอนุทินด้วยเออ
ใช่ใช่คือต้องเรียกว่ายังเป็นว่าที่ประธานวุฒิกับว่าที่รองประธานวุฒิอยู่
ครับ
เพราะว่าต้องมีกระบวนการโปรดเกล้าลงมาก่อนตามขั้นตอนนะคะ
อืม